ก็เอานำบ่ทันพี่น้องเอ้ย คุบนำบ่ทัน อืม กับโก้ฮ้องให้โชคยายวอเอ๋ย ฮ้องห้าเทื่อ เพิ่นก็บอกว่าออกเพิ่นว่าไปให้ถึง จะอยู่แห่งหน ตำบลไหน เราก็ได้เจออุปสรรคต่างๆนานามาให้ได้ เพราะว่าข้อยเคยผ่านมาแต่น้อยจนใหญ่แล้ว <laughs> เขาว่าเราทำไม่ได้เราก็ต้องทำให้ได้ เพราะว่ามื้อเมื่อขาดอนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดเราสิไปถึงฝัน <laughs> สะสมไว้ ซึ่งกันและกัน เวลานั้นเราก็จะได้โทรหากัน เยี่ยมยามถามข่าวกัน มาทางพี้ละเด้อมาเล่นนำไสล่ะ <laughs> เล่นบักหลี่เว้านัวหัวม่วนกันเด้อค่ะ ก่อนสิเข้าบ่อนนอน ป๊าดพี่น้อง อันนี้ก็บ่เต็มดอกห้าสิบกว่าที่ข้อยไปหาเจ้าข้อยก็ซัดอยู่ ซัดไปอยู่ข้อยก็ไปหาเจ้า บาดที่นี่ข้อยสิอยู่โดนบ่ได้ข้อยอยากว่าจักนาทียายว่า ยี่สิบเอ็ดแปดนาทีใกล้สิพอแล้วล่ะยายว่าจ้า พอตอนนั้นน่ะ มันสิบเอ็ดสามสิบห้าบาท ตัดขาดความฮักของเฮา โอ้ย สัญญาเลย <laughs> บอกข้อยดีๆ ให้ข้อยได้ขึ้นเวทีนำเพิ่นแหน่ สะสมเวลาเสียใจเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนค่ะ ดิฉันยายบรรทงดาวบทอยู่บ้านป่าขาดง อ่าเพิ่นสะสมวินาทีไปเรื่อยๆ เพิ่นอันนี้ซื่อๆได้นี่ อ๋อ เพิ่นชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยจักเพิ่นชื่ออิหยังสิอ้อเพิ่นว่า <laughs> กับโก้บ้านข้อยให้โชคดีเด้ยายบ่ แต่ว่า มื้อนี้กินข้าวกินข้าวบ่ได้มื้อนี้ ใจจดใจจ่อยายว้อเอ้ย ข้อยบ่ได้เลื่อนเพิ่นเบิ่งว่างหั้นน่ะ ถ้าเราเอาไปไว้ตรงที่ ไม่ลบตลอดไปมันก็สิยั่งพี่น้อง มิฉะนั้นแล้ว ผู้มาใหม่ เด้อข้อย <laughs> เบิดแฮงเลยมื้อนี้ โทรศัพท์ก็แฮงบ่เป็นใจบาดทีนี้โอ้ย เบิดคำสิเว้า อืมเอาเป็นชั่วโมงครึ่งเพิ่นบอกบ่ให้ถึงสองให้ชั่วโมงครึ่งข้อยขึ้นมายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองประมาณ <laughs> โอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะคันเน็ตเป็นจั่งซี้ลำจักก็ลำบ่เป็นเด้บัดนี้ จักสิลำแนวใดแต่กี้ข้อยบ่รู้จักความ คันแม่นข้อยเอาไว้ตรงที่ว่าบ่ลบตลอดไปข้อยก็สิได้ลดวินาทีข้อยก็สิบ่ลดดอกยายว้อเอ้ย อืม กับโก้ฮ้องให้โชคยายว้อเอ๋ย ฮ้องห้าเทื่อ เพิ่นก็บอกว่าออกเพิ่นว่า มักผู้พุ่นก็หรือว่ามักผู้นี้ก็แล้วแต่พี่ สิเอาสิเอาบ่ถามข่อยได้ว่าข่อยเล่นเป็นหรือบ่เป็น เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาข่อยก็บ่เคยเห็นซ้ำเขาเจ้าเล่นกันเปตองหั่นข่อยก็ไปเบิ่งเขาเจ้าข้างไปโลดค่ะ แต่ว่าอย่าส่งที่กัน ส่งที่กันน่ะมันขี่กันถ้าเน็ตบ่เสถียรมันบ่ไป หมาก็ฟาดเอาเป็นหั่ง โอ้ยหั่นน่ะ หมาก็พ่อหมาแต่กี้ข่อยบ่รู้จักความ คันแม่นข่อยเอาไว้ตรงที่ว่าบ่ลบตลอดไปข่อยก็สิได้ลดวินาทีข่อยก็สิบ่ลดดอกยายวอเอ้ย เอ้ย เคยไปเฮ็ดเคยตีเปตองบ่ยายวอ ตอนข่อยเป็นอสม ข่อยบ่รู้เรื่องหยัง อ๋อเพิ่นมาส่งกำลังใจให้ เพิ่นผ่านเนี่ยเด้ในคุณภาษาอังกฤษนี่ เพิ่นมีอันสปอนเซอร์เข้าแล้วเด้ยายวอเอ้ย บ่ธรรมดาเด้แต่งองค์ทรงเครื่องก็ได้ส่ำนี้ล่ะว่าเนาะ สวยก็ส่ำนี่ใส่ใส่ตัวนี้ล่ะ ขึ้นมามันเป็นภาษาอังกฤษว่าสิไปต่อบ่ข่อยก็แฮ่งอ่านบ่ออกเนาะข่อยก็ว่าต่อไคแหน่เพิ่นฟื้นขึ้นมาอีกโอ้ยข่อย คันคันเฮาได้คันคือจั่งซี้นี่ บางเทื่อก็เอานำบ่ทันพี่น้องเอ้ย คุบนำบ่ทันไอ้บ่เอ้ย บ่ธรรมดาเด้แต่งองค์ทรงเครื่องก็ได้ส่ำนี้ล่ะว่าเนาะ สวยก็ส่ำนี่เนาะยายพ่อเนาะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ โอ้เจเพียงสะซ้อม วันทองนาพัน เงินข้อยก็จ่ายให้เจ้าอยู่คือเป็นจั่งซี้เนาะสิเปลี่ยนค่ายแล้วบ้าบาปนี่ฮะ ย้านได้เปลี่ยนค่ายอยู่ดอกลูกชายก็หาอยู่ค่ายนี่มันบ่เสถียรเพิ่นว่า ชัดๆดิ คุณยายพ่อจ้ะ คุณยายพ่อจ้ะ ข่อยย้านข่อยบ่ได้ขึ้นข่อยบ่ทันได้วิพอจักวินาทีอยู่ก่อมัน บ่ได้ไปหาไผเลย ชัดลงลายม้วนขบวนซ้อนลายเอ่ยบ่ได้บันทึกอิหยัง นำก้นนำก็บ่ทัน มาส่งกำลังใจโอ้ย ขอบคุณนะ เขาดูผิดข่อย เขาดูบ่ถูกจักข้อเลย <laughs> เห็นไหมล่ะ
สีแล้ว เป็นสีเขียว
ไอ้เห็นแต่เหมือนใส่ได้ข่อยหานะ ข่อยสิให้เขาเจ้าดูผิดน่ะนะ ถ้าเขาเราทำไม่ได้เขาก็ดูถูกเราทันทีเลย มัน แต่ว่าสิอยู่แจใดมุมใด ก็คือ เป้าหมายเราก็คือเดียวกันค่ะพี่น้อง เป้าหมายหนึ่ง ผู้สวก็ได้ผู้หนุ่มน้อยสอยตารางก็เฮ็ดเอาลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเงินกลางอากาศมันสิเป็นแนวใด ถ้าเราได้ก็ถือว่าเราเรามีความสามารถใช่ล่ะ <laughs> เล่นบักหลี่เว้านัวหัวม่วนกันเด้อค่ะ ก่อนสิเข้าบ่อนนอน ป๊าดพี่น้อง อ่าพี่น้องเอ้ยอย่าหนีปลาข่อยเด้อ
เครื่องนั่นเนี่ยที่หวยกันเนาะ
มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่มีเน็ต โอ้ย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 ขอบ นี้ก็ดีใจแล้ว ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ ได้นั่งเจ้าบนอยู่คนเดียว มื้อนี้ใครเด้พี่น้องมาหา โอ้ยดีใจหลายค่ะพี่น้อง จั่งใดก็สู้
เอา
บ่ได้อุ่นเด้
ส่งไปสิบูดเนี่ย
บ่นะก็ไปส่งนี่แหละ
นี่ทุกคน
ชัดๆดิ คุณยายพ่อจ้ะ คุณยายพ่อจ้ะ อ๋อยายสวนน่ะพี่น้องเอ้ยบ่กินข้าวแลงได้มื้อนี้ อารมณ์บ่จอยตั้งแต่เว้นพุ่น แล้วก็บ่ทันได้แล้วซ้ำมันไปนี่จากบ่ได้ค่ะ เนาะคุณยายวอเนาะ ใครรู้บอกด้วย ช่วยตอบที จะทำแบบไหน มันถึงจะหาเยี่ยมหมู่บ้านนั่นบ้านนี้เด้เพิ่น เนาะไปหากินข้าวบ้านหมู่บ้านนั่นแหน่บ้านนี้แหน่โอ้ยยังกินหลาย <laughs> นี้ก็ดีใจแล้วขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เป้าหมายจะถึงเป้าหมายไหมนี่หกหมื่นวินาทีนี่คุณยายวอจ๋า ขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ย ซอยข่อยในเด้องานนี่ ผ่านเลี้ยวแม่นบ่ล่ะ ผ่านดาว มาผ่านสตรีม อันที่ หนักๆก็คือ เด้อ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยขอบคุณพี่น้องป้องไปทุกคนขอบคุณ เอ ไอ เพิ่นนำเนาะ <laughs> ดีเด้อ อยู่บ้านน้ำแทงน้อยหมู่สิบเอ็ด ตำบลน้ำแทงอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลจ้า หยังเนาะ หึ ใครเห็นเนี่ย ข่อยไปเอาไปไว้สามสิบแน่ เอาไปไว้หกสิบแน่หกสิบมันหลายเติบเพิ่นว่า <laughs> ฮอดสองเดือนมันบ่ อย่าลืมเนาะ เอาเบอร์โทรค่ะ โทรหากัน กินกาแฟค่ะพี่น้อง กาแฟร้อนๆค่ะ ก่อนเข้านอนค่ะพี่น้องค่ะ สอง สาม สี่ ห้า เขาเจ้าให้ข้อยไปเล่นเปตอง จักมันเฮ็ดแนวใดอีก เล่นเปตองตอนเป็น อั่น อสมยายวอเอ้ย หมู่ก็บ่ งานของพวกเรานี่ก็บ่ท้อ อย่าท้อแล้วก็อย่าถอย ถึงเดินไปทีละก้าวก็ต้องไปให้ถึงก้นก็ได้จิ้มทัน ลางเทื่อก็จิ้มบ่ทัน นี่ล่ะข้อยสาเหตุข้อยที่ว่าวินาทีข้อยบ่ขึ้น ลดลงหลาย ข้อยไว้ตรงสามสิบกับหกเอ้ย เนี่ยมัน <laughs> โอ้ย จะข้อยสิได้ข้อยสิได้ไห้ได้แนวนี้ <laughs> ข้อยสิได้อยู่หั้นอยู่ กองบวชกองบุญ ไปบูชาเอา ไปบูชาเอาแล้วก็ อ่า ถวายให้ เคยไปเฮ็ด เคยตีเปตองบ่ยายวอ ตอนข้อยเป็น อสม ข้อยบ่รู้เรื่องหยัง สิให้โชคข้อยบ่กับโกนี่ ให้พี่น้องผู้มักเสี่ยงโชคนำกันนำเด้ออยู่นี่เด้อ บ่ได้ฮ้องซื่อซื่อเดะ มักผู้พุ่นก็หรือว่ามักผู้นี้ก็แล้วแต่พี่